สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลมทุ่งพาเพื่อนๆมาที่สวนลมทุ่งหนึ่งครับ คลิปนี้ลมทุ่งจะได้มานำเสนอวิธีการกระตุ้นให้ไผ่เปาะช่อแฮ ออกหน่อในช่วงหน้าแล้งครับ เพื่อนๆครับ ขั้นตอนแรก เราจะต้องให้ไผ่เปาะช่อแฮของเราอายุได้หนึ่งปีก่อนนะครับ ให้เขาสร้างกอให้มีลำขึ้นมาหลายๆลำก่อน หลังจากนั้นให้เพื่อนๆตัดแต่งกอครับ โดยการ ตัดลำเล็กๆอย่างนี้ครับ แบบนี้ออกครับ อ่า เล็กๆอย่างนี้ออก แล้วก็ลำไหนที่เป็นลำที่แก่เกินไปก็ให้เพื่อนๆตัดออกครับ ให้เหลือไว้ประมาณ สามถึงสี่ ลำต่อกอครับ อย่างกอนี้ลมทุ่งก็จะตัดลำนี้ออกครับเพื่อนๆ อย่างนี้ตัดออกครับ เพื่อนๆครับ พอเราสางกอเสร็จแล้ว ซึ่งในกอเนี้ยลมทุ่งจะเหลือไว้ประมาณห้าลำ เมื่อสางกอเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเคลียร์รอบๆกอ เคลียร์อย่างเงี้ยครับ เคลียร์ให้เปลี่ยนครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆรดด้วยน้ำหมักครับ ในที่นี้ลมทุ่งใช้น้ำหมักปลาแล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกันนะครับ แล้วก็รดครับ ให้ รดไป ครึ่งหนึ่งของบัวนะครับเพื่อนๆ รดครึ่งหนึ่งของบัว ในขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ ใช้ใช้ปุ๋ยเคมีได้อยู่ก็คือให้โรยปุ๋ยเคมีสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ต้นหนึ่งประมาณสักสองกำมือโรยให้รอบ ให้รอบโคนกอ แต่ในที่นี้ลมทุ่งลมทุ่งไม่ได้ใช้สารเคมีครับ จะใช้จะทำเป็นในแนวอินทรีย์ ก็เลย ลมทุ่งจะใช้แค่น้ำหมักแล้วก็ขี้หมูครับเพื่อนๆ นี่คือขี้หมูนะครับ กอหนึ่งให้ใช้ประมาณสักครึ่งถุงปุ๋ยอย่างนี้ครับ เอาโรย โรยไปในกอเลยครับ โรยให้รอบโคนเลยครับ โรยอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆรอบๆกออย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่มีขี้หมูก็ใช้ขี้วัวแทนนะครับผม อ่าโรยรอบเสร็จแล้ว ลมทุ่งใช้ น้ำหมักรดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ เขาสัมผัสกับขี้หมูได้โดยตรง เพื่อที่เขาจะได้ย่อยสลายขี้หมูเพื่อปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับต้นไม้เรานะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเตรียมไม้หลักแบบนี้นะครับ ไม้หลักอ่าแล้วก็แหลมให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆตอกไม้หลัก รอบๆกอครับ ตอกให้รอบเป็นวงกลมเลยนะครับ เพื่อนๆครับลมทุ่งตอกหลักรอบกอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราใช้ฟาง หรือ ถ้าเพื่อนๆไม่มีฟางใช้เศษหญ้าแบบนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ นี่คือเศษหญ้าที่ลมทุ่งตัดมาจากในสวนนะครับ เอาคลุมโคนครับ การคลุมเนี่ยให้เพื่อนๆคลุมให้สูงขึ้นมาประมาณอย่างน้อยหนึ่งฟุตนะครับ หรือสามสิบเซนนะครับ เพื่อว่า ในอนาคตต่อไปเมื่อเรารดน้ำฟางจะยุบลงไปเหลือแค่คืบเดียว เพราะฉะนั้นพยายามคุมให้สูงๆเข้าไว้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ นี่คือการคุมฟางที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พยายามคุมให้สูงๆไว้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อเขาถูกรดน้ำไป ได้สักสิบยี่สิบวันเนี่ยเขาจะยุบลงมาครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าลมทุ่งตอกหลักแบบนี้ไว้ทำไม เหตุผลก็เพราะว่าทำเป็นคอกเพื่อกันไม่ให้ฟางกระจายออกไปครับ ถ้ากระจายออกไปฟางมันจะยุบลงครับเพื่อนๆ ถ้าเราทำคอกเนี่ยมันก็จะอยู่ในทรงนี้ เวลาเมื่อฟางยุบลงไปให้เพื่อนๆหาฟางมาเติมเรื่อยๆนะครับ ให้มีความสูงก็ประมาณสักหนึ่งฟุตไว้เรื่อยๆครับเพื่อนๆ หลังจากนั้น หลังจากนั้น ให้เพื่อนๆรดน้ำให้ชุ่มครับ เอาให้ชุ่มโชกเลยนะครับ อ่าลมทุ่งเตรียมน้ำมาแล้ว เอาให้ชุ่มเลยนะครับ เพื่อนๆมีถ้ามี สายยางก็น้ำจากสายยางรดได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ แล้วเราจะรดน้ำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันวันละหนึ่งครั้งนะครับ เอาให้ชุ่มๆเลยนะครับ ทุกวันวันละครั้ง หลังจากนี้ นับไปอีกประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน หน่อไผ่เปาะช่อแฮหน่อแรกจะโผล่ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ชื่นใจครับ และนี่คือวิธีการกระตุ้นให้ ไผ่เปาะช่อแฮออก หน่อในนอกฤดูหรือในช่วงหน้าแล้งได้ ซึ่งวิธีการนี้ลมทุ่งได้พิสูจน์ทดลองมาแล้ว ปรากฏว่าได้ผลดีเป็นที่น่าพอใจครับ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ